จ๊ะเอ๋เด็กๆค่ะพบกับคุณครูผึ้งอีกแล้วสำหรับช่วงนี้นะคะครูผึ้งก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายอีกแล้วค่ะวันนี้เรามาเคลื่อนไหวตรงนี้กันเลยนะคะนี่คือด้านหน้าเสาธงของโรงเรียนเราค่ะถ้าเด็กๆมาโรงเรียนนะคะทุกๆวันในตอนเช้าเด็กๆก็จะได้มา ทำกิจกรรมที่หน้าเสาธงตรงนี้แล้วก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวในตอนเช้าตรงนี้ด้วยค่ะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะเพลงที่คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆมาเคลื่อนไหวก็จะเป็นเพลงที่เราใช้เคลื่อนไหวร่างกายที่หน้าเสาธงนี้แหละค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ
กระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน กระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้คุณครูผึ้งพามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายที่หน้าเสาธงของเราเลย เวลาที่เด็กๆมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะได้มาทำกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงตรงนี้ล่ะค่ะสำหรับวันนี้ครูผึ้งไปก่อนนะคะ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูผึ้งดูทาง Facebook ด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ